ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนธรรมชาติเตือนมนุษย์แล้วนะว่าอย่าทำร้ายทำลายโลกไง I will tell you
สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชา
อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
ลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
แต่ถ้ายกตู้นี้ไป
ได
ได้บาป
้บาป
นั่งคุยกับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชากันต่อถึงเรื่องธรรมชาติที่เคยมีมากมายแต่ถูกมนุษย์ทำร้ายทำลายสิ้นส่งผลสู่โรคร้ายคุกคามโลกและมนุษย์
ย้อนไปแค่75 ปีหน้าน้ำมาเนี่ยมันพาปลามาเต็มลำคลองเลยนั่นคือความอุดมสมบูรณ์ที่ธรรมชาติมีให้มนุษย์
ท่านผมทันตัวอาจารย์เองพื้นเพถือยาหน้าน้ำเดือน11เดือน12ปลาจะลอยคอทั้งคลองกุ้งตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ตัวเล็กนี่โยนทิ้งไปเลย
ในยุคนั้นเราก็ยังไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรกันมากมายถึงขนาดนี้นะ
ครับน้ำใสฮะ กินน้ำในหนองได้
ในปลักควายที่ควายย่ำไว้เอามากินนี่ไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยเลย
ปัจจุบันไม่ได้แล้วมันมีสารเคมี ปุ๋ยก็เคมียาฉีด แมลงก็เคมี ยาฉีดยุงที่บ้านเราก็เคมี ผงซักฟอกต่างๆของเราเคมีหมดเลย
ตามคลองตามแม่น้ำวันนี้ถ้าเราลงไปเล่นเนี่ยเผลอๆเป็นผื่นคัน
คัน
บางที่ดำปืดเลยอ่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งซึ่งมนุษย์ ทำกับธรรมชาติไว้เยอะมาก
ธรรมะคือธรรมชาติ
ถ้าธรรมชาติหมดธรรมะก็จะหมดไปด้วย
สรุปถ้าโลกนี้ขาดความสมดุลเมื่อใดมนุษย์ผู้รุกล้ำทำร้ายธรรมชาติก็จะลำบากขอรับ
แปลกใหม่ใหญ่ยาว
และนี่ก็ยอยอทราบไหมครับ
ยาวใหญ่อะ
ยันใหญ่ <laughs> ของอาจารย์ไพโรจน์
เกิดเป็นมนุษย์ยากสุดแล้วนะโปรดใช้ปัญญาทำชีวาให้ปลอดภัย เป็นคนสูงค่ากว่าสัตว์แล้วไงสร้างกรรมดีกันไว้ทำใจให้สูงเอ่ย ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้มนุษย์ทุกคนร่วมกันเสริมส่งและรักษาสมดุลธรรมชาติกันให้มากขึ้นมากขึ้นนะ <laughs> จะบอกให้เป็นคนสูงค่ากว่าสัตว์แล้วไงสร้างกรรมดีกันไว้ทำใจให้สูง